อ่าครับผมก็ วันนี้ก็ได้มาเห็นผลงานของเด็กๆนะครับ ในการอบรมมัคคุเทศก์จิ๋วนะครับ ก็เด็กๆเก่งกันมากเลยรับรู้ได้รวดเร็วมากเลยนะครับผม ซึ่งก็เป็นไงบ้างจีมทีมที่จีมคุมอยู่เป็นไงบ้างรับรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้เร็วไหม
ครับก็เรื่องเหรียญก็เป็นเรื่องที่พวกเราชาวสมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยก็สนใจอยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็ได้มาเห็นน้องๆ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ซึมซับเรื่องเหรียญในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็รู้สึกประทับใจมาก น้องๆมีความสนใจ มีสิ่งไหนที่ไม่รู้ก็สอบถามทางพี่ๆทางสมาคม แล้วก็วิทยากรจากทางพิพิธภัณฑ์กษาปณ์ด้วยครับที่นี่
ซึ่งเด็กๆก็ได้สนใจตื่นตาตื่นใจทั้งกระบวนการผลิตและรวมถึงเหรียญกษาปณ์ไทยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญที่ระลึกไทย เริ่มถึงเหรียญที่ระลึกและเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกต่างประเทศสนใจ แล้วก็รวมถึงได้รับความรู้รอบตัวต่างๆ ในเรื่องวัตถุประวัติเงินตราอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ซึ่ง เด็กๆก็ดูตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ได้รับความรู้กันไป แล้วก็ ดู active กับอะไรต่างๆ มากมายเลยครับ
เอ่อ ค่ะสำหรับครอบครัวเราที่ได้มาที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์นะคะ เราก็มีอะไรที่เราแบบคิดไม่ถึงว่ามันจะน่าสนใจนะคะ อย่างเช่นเอ่อนอกจากเหรียญของไทยแล้วก็ยังมีเหรียญของต่างประเทศ แล้วก็เป็นเหรียญที่หน้าตาแปลกๆหน้าตาน่ารักน่ารักนะคะทำด้วยตกแต่งด้วยวัสดุอื่นนอกจากนอกจากโลหะก็มีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ ช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรเท่าไหร่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มพลังดี แล้วก็มีพี่ๆสตาฟทั้งของของทางพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็ของทางกลุ่มพลังดีนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีก็ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับครอบครัวน้องดินกับน้องเดือนนะคะ ที่มาในวันนี้ก็มีความประทับใจหลายอย่างนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวเรานะคะ ได้มีกิจกรรมที่ร่วมกันนะคะ ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็มีความรู้นะคะจากการที่เราได้รับชมพิพิธภัณฑ์จาก ทีมงานนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจอีกสิ่งหนึ่งก็คือทีมงานของ อะไรนะพลังดีเนาะกลุ่มพลังดีนะคะ ขอขอบคุณมากเลยที่ สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้กับครอบครัวของเราที่ได้ร่วมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะกับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นค่ะ ใครที่แบบว่าต้องการใช้เวลากับครอบครัวช่วงวันหยุดหรือว่าปิดเทอมนี้ก็อยากจะให้ขอเข้าร่วมกลุ่มพลังดีนะคะ ก็ต้องขอ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับความประทับใจที่ได้มาพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์นะคะก็ประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าได้เห็นเหรียญเยอะแยะมากมายที่ไม่เคยได้เห็นค่ะได้รู้ที่เอ่อที่มาที่ไปของเหรียญได้รู้ประวัติของเหรียญค่ะก็ได้ ได้ ได้เห็นเหรียญหลายจากนานาชาติหลายประเทศค่ะแล้วก็ได้เห็นเหรียญแปลกๆที่เราไม่คิดว่าจะมีก็ยังมีค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะ สนุกค่ะชอบค่ะ
ก็สำหรับการเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ได้เห็นพัฒนาการในการอยู่ร่วมสังคม ในการทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ไทย ซึ่งมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ดูสนุกสนานตื่นเต้น แล้วก็ได้ความรู้ด้วยขอบคุณ
ที่ประทับประทับใจในวันนี้ก็คือว่าเราได้เรียนรู้ทีมเวิร์กแล้วก็ผมได้เรียนรู้เอ่อว่าเหรียญมาเป็นมายังไงตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็ถึงปัจจุบันแล้วก็ผมก็ได้เรียนรู้วิธีการ เอ่อวิธีการ ผลิตของเหรียญกษาปณ์ครับ
ก็วันนี้ก็ประทับใจนะครับได้ได้ เห็นถึงความเป็นมาของเหรียญกษาปณ์ของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ ดีใจที่ น้องทีมได้มีโอกาสได้มาศึกษาหาความรู้ แล้วก็ทดลองถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็ขอบคุณทีมงานพลังดีนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับพวกเรา ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ จัดกิจกรรมแบบนี้ต่อๆไปในทุกๆปีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ คุณแม่กิ๊กกับน้องอิกนะคะ อยากจะมาพูดเกี่ยวกับความประทับใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มพลังดีในวันนี้นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญซึ่งเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย แล้วก็ได้ประทับใจเกี่ยวกับ การร่วมงานกับทางทีมของพี่ๆพลังดี ซึ่งน่ารักทุกคนเลยนะคะ ช่วยเหลือต่างๆเยอะมากเลยอะค่ะ แล้วก็พี่หมอซึ่งแนะนำวิธีการต่างๆ ซึ่งทำให้การทำคลิปเนี่ย ดีขึ้น ก็จะใช้เป็น แนวทางในการทำคลิปครั้งหน้า ลูกชายล่ะคะ
ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆสำหรับการเป็นมัคคุเทศก์ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็วันนี้กิจกรรมมัคคุเทศก์จิ๋วนะครับ อบรมของกลุ่มพลังดีร่วมกับ สมาคมเหรียญแล้วก็พิพิธภัณฑ์เหรียญนะฮะ ก็มีความประทับใจอย่างมากเลย เพราะว่าน้องๆที่เข้ามาอบรมทุกคนเนี่ย มีความตั้งใจจริง แล้วก็มีพัฒนาการนะฮะคือเห็นตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วพอมาช่วงบ่ายเนี่ยตอนตอนเช้านี่คลิปยังไม่ ไม่เรียบร้อย แล้วก็ยังทำกันไม่เป็น แต่ว่าพอได้ลองทำกันดูแล้วเนี่ยช่วงบ่ายก็รู้สึกว่าเห็นพัฒนาการครับ ได้ลองทำจริงกันดูแล้วเนี่ยน้องๆเอาตัวรอดกันได้ แล้วก็ทำคลิปที่มีคุณภาพออกมาได้ดีมากเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่เข้ามาร่วมฝึกอบรม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ประคับประคองให้กิจกรรมนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี รวมไปถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆจากสมาคมเหรียญที่ให้การต้อนรับขับสู้กับกลุ่มพลังดี แล้วก็ผู้เข้าฝึกอบรมทุกคนเป็นอย่างดีครับ ขอบพระคุณมากครับ
สำหรับการมา อบรมมัคคุเทศก์จิ๋วกับกลุ่มพลังดีในวันนี้นะคะ ก็มีความประทับใจ กับเด็กๆและครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์นะคะ ดูแลเราอย่างดีมากเลยนะคะ ให้คำแนะนำ สิ่งใดที่น้องๆไม่ทราบ พี่ๆก็อธิบายจนน้องๆเข้าใจนะคะ ทำให้การอบรมในวันนี้มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ